ตอนนี้เราจะมาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ใครสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนจะได้นอนหลับฝันดี สวัสดีครับ วันนี้น้องไบร์ทสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องไบร์ทจะไปเตรียมตัวเข้านอน แล้วจะรีบตื่นไปโรงเรียนพรุ่งนี้เช้านะครับ ขอให้ เพื่อนเพื่อนทุกคนนอนหลับฝันดี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ชานมด้วย เอาชานมด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ